ไปแล้วนะครับว่าใช้ในเรื่องของ Smooth E Cleansing Oil with Serum นะครับ ซึ่งตัวนี้ก็ล้างเครื่องสำอางได้ดีมาก ๆ เลยใช่ไหมฮะหลิงหลิง
ใช่ค่ะ
เนาะงั้นเดี๋ยวพี่ขออนุญาตเริ่มจากหลิงก่อนดีไหมครับออม
ดีค่ะ
เนาะดีนะ
เราอยากเห็นพี่หลิง
ใช่ไหม
ใช้ Smooth E
เออ นะฮะ นี่แหละที่บอกว่ามาเมืองไทยสมัยตอนเรียนมหาวิทยาลัย แล้วก็เจอเพื่อนใช้ Smooth E แล้วหลังจากนั้นมาก็เป็นผู้ใช้จริงของ
ใช่
Smooth E แล้วจนวันนี้ได้มาเป็น brand ambassador ช่วยกันได้เดี๋ยวให้น้องออมดื่มน้ำนิดแป๊บหนึ่งนะฮะ เดี๋ยวจะให้น้องออมเป็นคนทำไมฮะ ช่วยกัน demon เนาะ
ค่ะ
ถูลิปสติกไปบนมือได้เลยฮะ มาทดสอบประสิทธิภาพกัน ซึ่งหน้าตรงนี้ กับกล้องกว่าพันตัวตรงนี้ฮะ ให้รู้เลยว่า Smooth E Cleansing Oil with Serum ของเราตัวนี้มีประสิทธิภาพดีขนาดไหนนะครับลิปสติกก็น่ารักน่ารัก เออ นี่มีกล้องมีกล้องมีกล้องจับอยู่ด้วยครับ เออ นี่ล่ะ นี่ล่ะ นี่ เออ สมมุติว่าเราแต่งหน้าใช่ไหมฮะหลิงเนาะ เราแต่งหน้าทุกวันอยู่แล้ว
แต่งหน้าทุกวันอยู่แล้ว ซึ่งลิปสติกก็เป็นอีกอย่างหนึ่งที่ล้างออกยากมาก
ถูกต้อง
ใช่
แต่ Smooth E Cleansing Oil with Serum
แต่
ทำได้
ได้
ทำได้ เพราะว่าเขาประสิทธิภาพดีมาก
ทำได้ โอเค เชิญเลยฮะช่วยกันได้นะ
ฝากจับด้วย
ถ้าอยากจะให้พี่ช่วยอะไรบอกพี่ได้หมดเลย
เดี๋ยวผมจะถือไมค์ให้นะครับ
เออ ครับ
อ่ะเขามีเปิดปิดด้วย
ฮะโอเค
ปกติถ้าทางหน้าหลิงก็จะใช้ประมาณ3-4ปั๊ม
ครับ
ครับก็
3 ถึง 4 ปั๊มนี่วนนี้เริ่มไปแล้วนะ
วนๆครับ
เห็นไหมซึ่งอย่างที่บอกว่าพวกลิปสติกอะไรพวกนี้เป็นอะไรที่มันติด
ล้าง
แล้วก็ล้างออกลำบากเหมือนกัน
ทนมากใช่ นี่แค่วนๆก็ออกแล้ว
อ๋อ
แล้วก็ค่อยๆเอาน้ำแบบมาวนให้มันเป็นนมๆ
มันก็จะเปลี่ยนเป็นน้ำนมนะฮะ
ใช่
เออแบบนี้
แล้วก็ค่อยๆวนมันก็จะออกหมดเลยค่ะ
ว้าว กระดาษทิชชู่ต้องมาละทิชชู่ต้องมาละ
แล้วก็ใช้
ซึ่ง
อ่า
ออมเป็นไงความรู้สึกที่เราเห็นเป็นไงฮะ หลังมือของหลิง
ดูนุ่มๆอ่ะอยากจับ
อยากจับแค่มือเหรอ
วันนี้ชีแพรวพราวชีเสิร์ฟ
เออชีเสิร์ฟชีเสิร์ฟ
วันนี้ชีเสิร์ฟ
ชีจ้วงใส่เราละเออชีเสิร์ฟชี Smooth E เหรอ
ชีสมูทตี้
ไหน ขอจับ
เออลองสัมผัสหน่อยสิเออ
มาจับ Smooth E
เออ
ขอดมก่อน
ดมก่อนดมก่อน
หอมมาก
เออแล้วเป็นยังไงอีกเป็นยังไงอีกพอใช้ Smooth E ล้างแล้วเป็นยังไงอีกฮะ
นุ่ม
นุ่มเลยเนาะ
นุ่มเลยครับ
ไม่แห้งไม่แห้งเลย
ไม่แห้ง
ใช่
นะฮะนี่ก็คือ Smooth E Cleansing Oil with Serum นั่นเองตัวนี้ล้างเครื่องสำอางสุดยอดดีมากเลย
เสียดายจัง
ทำไมอ่ะ
คนอื่นไม่ได้จับ
เอางี้ก็ต้องบอกว่าหลิงใช้แต่ออมชอบ ยังมีอีกหนึ่งตัวนี่ใช่ไหมครับหลิงหลิงนั่นก็คือ
ใช่
Smooth E New Baby Face Foam นั่นเอง <laughs> ช่วยได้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 
ครับตัวนี้
นี่ล่ะตัวนี้ล่ะ
ตอนเช้าหลิงก็จะใช้อันนี้ล้างหน้า
ครับ หาโชว์หน่อยโชว์หน่อยอยากเห็นแฟนๆอยากเห็น
มา
ประมาณนี้
ประมาณนี้
ครับ
แล้วก็ หมดเลย
แซวอะไรจ๊ะ
อะไรอ่ะ แซวอะไรอ่ะ
แซวอะไรจ๊ะ สมมติอีดีเลยใช่ไหม
นึกว่าจะล้างหน้าโชว์
โถ จะใจร้ายถึงขนาดให้เขาล้างหน้าวันนี้เลยเหรอ มันจะเปียกปอนกันไปหมดทั้งเวทีนะคุณ
นี่ แล้วก็เหมือนเดิมเลยแล้วก็เอาน้ำวน มันก็จะสะอาดแหละ
มันสะอาดเนาะมันรู้สึกได้ถึงความสะอาดนะ
ใช่มันอ่อนโยนแต่มันสะอาดนะคะ
ครับ
คือจริงๆอ่ะหลายคนอาจจะติดที่แบบมีโฟมออกมาแต่ว่าจริงๆอันเนี้ยคือสะอาดเลย
ต้องบอกว่า Smooth E Baby Face Foam เนี่ยเป็นอะไรที่คุ้นเคยกับคนไทยเป็นอย่างดีอยู่แล้วล่ะเชื่อว่าหลายๆคนต้องได้เคยได้ใช้กันบ้างล่ะนะครับเคยใช่ไหม เคยไหมเคยไหม เคยนี่ ซื้อไหมฮะ ซื้อสิรออะไรล่ะใช่ไหม อะไรเหมาไหม เหมา อ่ะพอมาใช้ New Baby Face Foam ออมเป็นไงบ้างลองสัมผัสอีกสักทีไหม
ถามพี่หลิงก่อนพี่หลิงรู้สึกยังไง
จริงเหรอรู้สึกสบายสดชื่นเพราะกลิ่นมันสดชื่นนะเหมาะกับตอน่เช้ามาก
ใช
ใช่ไหมหอมเนาะ
ๆใช่มันสดชื่น
ไม่เหมือนดมเหมือนฟืดแบบเนี้ยฟืดแรงๆเงี้ยตะเกีย
อ๋อ ดมจริงๆค่ะใช่ใช่
หรอมันไม่เหมือนดมเบาๆเหมือนแบบฟืดแรงๆเลยตะเกียภาพที่พี่เห็น
เหมือนหอมเหรอคะ
อ๋อเหมือนแบบเหมือนจะดูดทั้งมือของเขาเข้าไป <laughs> โอเคภาพรวมลิงลิงบอกภาพรวมหน่อยในการทำความสะอาดด้วย Smooth E
ค่ะภาพรวมก็คืออ่อนโยนนะคะค่อยๆนวดนวดมันจริงๆมันเหมือนแอบสปานิดๆอะค่ะตอนที่ใช้ oil แล้วก็ ล้างออกคือสะอาดหมดจดแล้วก็อ่อนโยนไม่แห้งค่ะไม่แห้งตึงนะคะก็แค่นี้ก็พอแหละ
ครับ ประสิทธิภาพดีอ่อนโยนและเห็นผลนี่แหละฮะทุกปรบมือให้หลิงหลิงหน่อยได้ไหมฮะอุตส่าห์เดมอนให้เราดูตรงนี้ เหลือออมแล้วล่ะ เมื่อกี้ออมบอกว่าเน้นเรื่องการบำรุงแล้วก็ปกป้องผิวของเราเนาะเริ่มต้นจากอะไรดีฮะออม
เริ่มต้นจากบำรุงของ Smooth E ก่อนเลยค่ะ
นี่คือ Smooth E Clinical Serum นั่นเอง
อันนี้สูตร Gluta B3
นะฮะ
Bright หน้ากระจ่างใส
ถูกต้องสูตรนี้เป็นสูตรที่ทำให้หน้าขาวกระจ่างใสขึ้นมานะครับกลูต้าแล้วก็ B3 นั่นเอง
อ่ะหลิงจับช่วยจับอ่ะ
จับได้ไหม
ได้
ได้สิคะ
นี่ไง
คือหลังจากที่หน้าเราสะอาดแล้วใช่ไหมคะ หลังจากที่หน้าเราสะอาดแล้วเราก็จำเป็นต้องบำรุงหน้าตนอีกทุกวันด้วย
ครับ
อ่าฮะ
ซึ่งเขามีทั้งหมด 4 สูตรนะฮะวันนี้สูตรที่เอามาโชว์กันก็คือเป็นสูตรที่เพิ่มความขาวกระจ่างใสนั่นเอง
ใช่
ใครต้องการเรื่องริ้วรอยก็มีใครต้องการเพิ่มความชุ่มชื้นให้กับผิวก็มีเช่นกัน
อันนี้ไม่มีกลิ่น
อืม
อ่อนโยนแล้วก็ซึมง่าย
นี่ อ่อนโยน
คือมันเนื้อมันเบามาก มันเป็นน้ำเลยอะแบบเซรั่มน้ำๆอย่างนี้เลยนะคะ
หา
เย็นสบาย
สบายเลยเนาะ
สบาย
เออ
เป็นประมาณนี้ค่ะ
นี่
ใช้แล้วผิวหน้าฉ่ำโกล
เออ
หลังจากที่เราบำรุงเสร็จแล้ว
บำรุงเสร็จแล้วเป็นยังไงต่อ
นี่ เนียนนุ่ม พร้อมแต่งหน้าไปต่อ
หลิงหลิงดูซิซึมหรือยังฮะซึมหรือยังหลิงหลิงช่วยหน่อย เออ เออ
นุ่มกว่าหน้าหลิงอีก ทำได้ยังไงเนี่ย
สมูทตี้ทำได้เฮ้ย
เออ
I love
วิว วิวสมมติทำได้
ไม่เหนียว เนินอ่ะก็ซึมเข้าไปเลย
ไม่เหนียวเนื้อหนะใช่พอบำรุงเสร็จปุ๊บ
พอบำรุงเสร็จปุ๊บ ออกจากบ้าน
ปัญหาของผิวที่หนักที่สุดคือแสงแดดนั่นเองทั้งริ้วรอยฝ้ากระต่างๆมาหมดถ้าไม่
ใช่ค่ะเรา ใช่ค่ะ
ปกป้องเอาไว้ด้วยกันแดดซึ่งนี่คือ Smooth E Sun Astaxanthin นั่นเองนะครับ
ใช่ค่ะ มีส่วนช่วยในการต่อต้านอนุมูลอิสระนะคะ หน้าเราจะได้เด็กตลอดไป แล้วก็
ครับ
กันแดดเป็นสิ่งสำคัญมากนะทุกคนเราจำเป็นต้องทากันแดดก่อนออกจากบ้าน
ใช่ฮะ
หมอต่อสอนออกมา
เออนี่ นะฮะ
แล้วก็ นี่ ความพิเศษของเขาคือเขาซึมไวใน 5 วินาที
อ่า
หมายถึงถ้าแบบใน area ที่ใหญ่กว่านี้มันจะแบบนึกออกว่ามันจะแบบ
เข้าใจฮะเข้าใจฮะ
เนี่ย อันนี้จะให้ดู
ในการเกลี่ยไปที่หน้าเนาะ
อันนี้ให้ดูเนื้อก่อน
เออ นี่
ซึมไว
ปรบมือมีปรบมือมีปรบมือ
สำหรับคนที่ไม่ชอบทาครีมสำหรับคนที่ไม่ชอบทาครีมนะคะ ก็คือใช้สองอันนี้ได้เลยเพราะทั้งคู่อ่ะใช้แล้วไม่เหนียวเหนอะหนะเลย
ซึมไปนี่พี่ดูไกลๆพี่เห็นเลยนะว่ามันซึมแล้วแล้วมันเข้ากับผิวแล้วแต่หลิงหลิงที่ยืนใกล้ๆตรงนี้เห็นแล้วเป็นยังไงฮะหลังจากทากันแดด
ค่ะ
Smooth E แล้ว
หลังจากทากันแดดแล้วรู้สึกว่าผิวเนียน
เออ แล้วยังไงฮะแล้วยังไง
แล้วยังไงต่อคะ
แล้วยัง <laughs> ลื่น สบายดูรู้สึกว่าผิวของออมสบายขึ้นไหมฮะ
รู้สึกว่า วางใจได้เพราะว่าน้องออมมี Smooth E ปกป้องแล้ว
อ๋อ
ขาว
อ๋อ
ดูก็รู้ว่า ใช้กันแดดบ่อยใช้เยอะ ขาวเวอร์
เออ
ใช่เป็นคนจริงๆเนี่ยเป็นคนถ้าเกิดว่ามันเหนียวหน่อยหรือว่าหนึบหน่อยจะไม่ใช้เลยแต่ว่าอันนี้ก็คือใช้ได้จริงๆใช่
บางคนไม่ชอบเหนียวเหนียวเนาะ
จะใช้จริงใช่
แต่ตัวนี้คือเนี่ยเห็นปุ๊บเนี่ยเห็นไหมซึมเข้าผิวไปแล้วเรียบร้อยอันไหนซึมซึมอันไหนที่จะต้องเป็นเคลือบไว้ก็ต้องเคลือบไว้ตรงนั้นนะฮะเพราะฉะนั้นสูตรนี้ก็คือสุดยอดเลยภาพรวมในการบำรุงและปกป้องบอกแฟนๆหน่อยฮะ
ภาพรวมนะคะก็ คือออมว่ามันเป็นอะไรที่จำเป็นต้องใช้จริงๆแหละในชีวิตประจำวันนะทั้งบำรุงแล้วก็กันแดดก็ถ้าเกิดว่าทุกคนได้ลองใช้ก็อยากเอาใหม่ <laughs> อยากให้ทุกคนได้ลองใช้จริงๆ
ครับ
ให้พี่บอกสื่อมวลชนไหมให้เขาตัดเมื่อกี้ทิ้งไหมไม่เป็นไรนะได้นะโอเคโอเค
ค่ะเพราะว่า ไม่เป็นไร ใช่ได้เลย
ตัดออก
คือ
ครับ
<laughs> ก็คือเอาใหม่นะเอาใหม่เอาใหม่
เอาใหม่เอาใหม่สื่อมวลชนฮะ
เริ่ม ตื่นเต้นละ
ตัดนะตัดตะกี้ทิ้งนะโอเค
คือ ถ้าเกิดว่าทุกคนได้ลองใช้ก็
ไม่ผิดพี่ยังฟังรู้เรื่องอยู่
ไม่ผิด น้องออมไม่เคยผิด
ถ้าทุกคนได้ลองใช้แล้วจะเป็นยังไง
ไม่
ผิดไหม
เคยผิดอยู่แล้ว
ยังไม่มีอะไรผิดเลย
ใช่
ถ้าเกิดว่าใครยังไม่เคยลองอยากให้เปิดใจลองจริงๆค่ะเพราะว่าออมก็ใช้จริงๆแล้วก็รู้สึกดีจริงๆกับผลิตภัณฑ์ใช่อยากให้ลองใช้ค่ะ
ครับ เพราะฉะนั้นทุกคนต้องใช้พูดอย่างนี้ทุกคนต้องใช้พูดอย่างนี้
มูดี้นะคะ ทุกคนต้องใช้
ซ้ายมือซ้ายมือ
ทุกคนต้องใช้
ข้างบนครับ
ทุกคนต้องใช้
Smooth E ฮะต้องใช้ Smooth E แล้วล่ะและนี่ฮะคือผู้ที่ใช้จริงจนวันนี้เธอทั้งสองคนได้เป็น brand ambassador ของ Smooth E ขอเสียงปรบมือดังๆครับ พอไหม แค่นี้พอไหม ไม่พอมาแล้วมาหาแฟนๆแฟนๆมารอคอยแบบ